เดี๋ยวใครว่างๆมาเที่ยวไร่นะครับ มนต์รักโคกหนองนา โอ้โห ได้กับบรรยากาศเขาเรียกว่าบรรยากาศ ได้บรรยากาศชาวทุ่งชาวไร่เลยทีเดียว นี่เก็บสดๆจากไร่เลยเดี๋ยวเราไปกินกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม หวานน่าดูเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ในห้างไร่ โคกหนองนากันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับ เจ้าของไร่กันสักหน่อย โอ้วันนี้เป็นคาวบอยเลยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มนต์รักโคกหนองนาของเรา พาชม
location สวยมาก
มีภูเขาล้อมรอบนะครับ
ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพด
โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดซุปเปอร์
เต็มกันเลยทีเดียวนะฮะบรรยากาศสุดยอด ด้านหน้าก็ อันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะฮะ
ด้านข้างอันนี้ด้านข้าง
ฝั่งนี้ อันนี้ด้านข้างนะครับ คือ ภูเขาล้อมรอบเลย บรรยากาศดีมากตอนนี้กำลังปลูกเรือนนะฮะ สถานที่ไว้ถ่ายทำ ทั้งภาพยนตร์ทั้งหนังสั้นแล้วก็ทั้ง มิวสิกวิดีโอนะครับแน่บรรยากาศดีมาก อันนี้เรียกอีแตนครับ
นี่คุณแตน
<laughs>
นางสาวแตนนางสาวแตน
นางสาวแตน
นี่แหละจะไม่ถ่าย MV ถ่าย MV
อันต้นอะไรเนี่ยฮะ
อ้อยครับ
อ้
อ้อยดำครับ
อยดำกินได้หรือยังเนี่ย
แต่กินได้ครับอ้อยดำกินได้ครับ
โอ้เดี๋ยววันนี้เราลองกินอ้อยดำกัน มันเป็นลำสีดำใช่ไหมนะฮะ
ดำทั้งหมดครับ
ข้างในก็ดำหรือว่าขาวโอ้
ใบก็ดำ ดำหมดครับ
เป็นพืชแปลกๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เย้ย อ่ะมาถึงแล้วนะฮะ อันนี้ อ้อยดำครับ โอ้โห หาดูยากครับ ต้นกำลังสวยเลย นะฮะ เป็นอ้อยที่ ได้ข่าวว่าดำทั้งข้างนอกข้างใน แต่นี้จะเป็นอ้อยดำนะฮะพันธุ์หายากกำลังปลูก เพิ่งจะเพาะพันธุ์นะครับ โคกหนองนาครับ โมเดลโคกหนองนาตอนนี้ก็ บรรยากาศดีมาก เรามาในช่วงหน้าฝนนะครับ สถานที่ถ่ายทำ ทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็ ละครซีรีส์นะครับมนต์รักโคกหนองนา ฝากด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ จะสร้างตำนานความรักครั้งใหม่กับมนต์รักโคกหนองนาครับเป็นซีรีส์สนุกๆเรื่องราวของ ความรักของหนุ่มสาว ที่รักถิ่นฐานบ้านเกิด แล้วก็ แล้วก็เรื่องราวความรักระหว่าง คนในหมู่บ้านนะฮะความสามัคคี เรื่องราวความฮาความเปิ่นนะครับ ของ คนในพื้นที่อะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นเรื่องเล่าแล้วก็มีเรื่อง มุกตลกเฮฮา ในซีรีส์นะฮะมนต์รักโคกหนองนา นี่มาดู อันนี้สวยมาก ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ สำหรับหนุ่มสาวที่เดินทางเข้าไปอยู่กรุง ไม่ค่อยได้เห็น ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องสวยมาก ดูข้าวตั้งท้องครับ ข้าวตั้งท้องสวยจริงๆนะฮะเป็นข้าวนาดำ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ออกรวงสวยเลย ส่วนบ้านหลังนั้นก็จะเป็น บ้านที่สร้างขึ้นมาเอาไว้ถ่ายละคร ตอนนี้ location เตรียมพร้อมไปเกือบ 70% แล้วนะครับ เดือนหน้านี้ก็คงจะเริ่มถ่ายทำแล้ว เดี๋ยวมาถามคนเขียนบทนะครับ
ไม่
คนเขียนบท <laughs> จะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว เป็นหนังพื้นบ้าน แล้วก็มีมุกตลกเฮฮาดาราศิลปินมากมายครับ ครบครันกันแน่นอนที่นี่กับมนต์รักโคกหนองนา นะฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้คือบอสใหญ่นะฮะ เป็นหนึ่งในนักแสดงด้วย
ครับ
มุกตลกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยนะฮะ จะมาจากในห้างเรานี่แหละครับ
ครับ แบบบ้านๆบ้าน
<laughs> แบบบ้านๆรับรอง ทั้งฮาขี้เล็ดเลยทีเดียว
ๆบ้านๆดูได้หลายรอบ
แล้วจะเป็นแบบซีรีส์แนวออกเกาหลีหน่อย
แต่บรรยากาศมันออกเกาหลีแล้วเนี่ย บรรยากาศดีมาก มีดอก
เกาหลี
แครเขาเรียกว่าอยู่ที่นี่เศรษฐกิจพอเพียงเลยทีเดียว มีทุกอย่างครับ เลี้ยงปลา พืชผักนานาพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น กล้วย นาข้าวไร่ข้าวโพด โอ้โห ทุกอย่างครบครันครับ
กล้วย
อยู่ที่นี่ไม่ต้องซื้ออะไรกิน <laughs> มีครบหมดครับ พืชผักสวนครัวนะฮะ อยากกินปลาก็จับปลา อยากกินกบเลี้ยงกบ มีทุกอย่างเลยทีเดียวนะฮะ
ตอนนี้
โอ้โห
เดี๋ยว อีกประมาณสักเดือนหน้าซื้อลงสีมาติดตั้ง
สุดยอดเลย นี่ลูกเบลเลอร์เลย
นั่น 4-5 ลูก
เนี่ย
ฮะ
นี่ไง
อ๋อฟักทองนั้น
โอ้
นี่
ฟักทองญี่ปุ่นเนี่ย
เนี่ยเก็บสิลูกลองเก็บสิ เก็บสิ อ่ะลองเก็บสิเอมี่เก็บเป็นเปล่าลองเก็บมาลูกหนึ่งสิ
เก็บไม่เก็บแล้ว
เร็วๆแม่ทำซีรีส์ให้เร็วๆไปแล้วไปทำ
อะไรนะ
ผัดบวบน้ำมัน
อะไรนะเนี่ย
มันมีมุก
มันมีมด <laughs> อ๋อ
เอามาสิมาสิมา
อันนี้นี่ไม่มีมดแล้วมันมีจับให้แล้วอ่ะลองเก็บสิ
เร็ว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 
นี่เหรอ
แป๊บ
นี่
นู่นน่ะลูกเบลเลอร์เลยอ่ะหยิบเลยหยิบเลย อ่ะดึงดึงดึง ว้าว
ตามว่า
ว้ายจำไว้
นี่ลูกใหญ่
พอแล้ว เดี๋ยวมัน
ไปต่อกับเขากัน
กินไม่หมด
อันนี้ไอเมีย
โอ้ย อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่น เดี๋ยวดูเจแอนเขาจะเอาฟักทองญี่ปุ่นไป ทำอะไรกินวันนี้ <laughs> ถอดถึงเป็นด้วยสดๆจากไร่
เอาไปบุก
บวชฟักทอง นี่ลูกหนึ่ง
ผัดใส่ไข่ก็น่าจะอร่อยนะ
โอ้ เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะครับลูกมันจะแปลกๆหน่อยมันจะไม่เหมือน ฟักทองของ เมืองไทยเรา ว่าตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นนะครับ <laughs>
อากาศหนาวมาก
อากาศหนาวดูจากริมฝีปากได้ครับ เราบินมาถึงเมื่อเช้านี่เอง ไม่น่าเชื่อว่าหมาญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนกับหมาไทยเลย <laughs>
เมืองโฮซากะ
อันนี้ต้นอะไรเธอ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเอ่ย
อันนั้นเดินล้อไปไหน
อันนี้ต้นกระเจี๊ยบนะครับ กล้วยด่างกล้วยด่าง
อ๋อเป็นทางล้อไป
ข้างรถขอบสระ แล้วไม่เอาถุงก๊อบแก๊บมา จะใส่มะนาวกรุงเทพ
มีกล้วยด่างไว้ในห้าง
กล้วยด่างตอนนี้หน่อละ20 บาทแล้ว จ่ายต้น10 ล้านขายต้นละ20 บาทแล้ว
โอ้ ราคามันตก อันนี้ก็กล้วยด่างนะครับนี่กล้วยด่าง
หน่อละ20 บาทมีคนโทรมาเอาไหมหน่อ20 บาทว่างั้น
โอ้ อันนี้มะนาวนะครับ สดๆจากต้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะเก็บมะนาวไป มะนาวนี้น้ำเยอะแน่เลยในห้าง
เด็ดไปไว้ให้หน่อย เด็ดไปวางตรงนู้นหน่อย เดี๋ยวเอาไปไว้กรุงเทพ แต่ท้ายรถกระบะให้หน่อย
บรรยากาศดีจริงๆครับอยู่ติดตีนเขา เหลือแต่กล้วยที่ยังไม่ได้กินลูก <laughs>
ปีนี้แหละได้กิน ปีเดียว
อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ สถานที่ มีเสียงน้ำตกด้วย อ๋อน้ำจาก นี่คือมันเขาเรียกมันอะไรมันแก้ว
มันแก้วครับ
อันนี้ยังหัวเล็กอยู่
หัวเล็กอยู่ เดี๋ยวนี้น่าจะหัวใหญ่แล้วนะ เอาแล้ว
อ๋อ
อ๋อไปเอาข้าวโพดก่อนไป
หัวแดงๆอ๋อ
นี่ หัวแดงๆข้างในอยู่
แล้ว หัวใหญ่ๆนี่เราจะดูจากยังไงครับ
ก็อยู่นี่แหละ
อ๋อมันยาวลงไปเลยนะเนี่ย
ยาวไป เดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดก่อนกัน
เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก่อน
ครับ ก็อีกประมาณเดือนนึง อีกเดือน
ในห้างปลูกโดยไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ <laughs> แต่ดอกสวยมาก จากปลายจะเป็นสีม่วงเข้มๆ แล้วก็จะค่อยๆจืดลง จนถึงโคนโอ้ดอกสวยมากเลย มีผลด้วยนะครับ ใครรู้ว่าเป็นต้นอะไรช่วย คอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้างล่างนะฮะ ข้างล่าง รายงานข่าวแค่เพียงเท่านี้นะครับ
ข้าวหอมมะลิครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะลากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ข้าวหอมมะลิ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวติดตามด้วยนะครับ มนต์รักโคกหนองนาครับผม